ข้อแรกค่ะเขียนชื่อนามสกุลของอีกฝ่ายให้ถูกต้อง
ว้าว ผมมาเขียนชื่อจริงได้
หนึ่ง
ครับ
สองการัน
สองสามเปิดครับ
ถูกป่ะ
การันตัวหนึ่ง
กำลังหายอ่ะ
อ้าว จำไม่ได้ว่ามีกันลันหรือไม่มี
อาหารโปรดของอีกฝ่ายค่ะ
อ่ะได้ มันกว้างมากเลยอะอาหารอ่ะ
โอเคค่ะ
หนึ่ง สองสาม
อ่ะ
ส้มตำ
ครับใช่ไหมส้มตำ
ส้มตำ
ครับ
ทำไมต้องเป็นกะเพราที่หลายๆคนเขาก็กินกัน
มันง่ายอะครับ
มันง่าย
มันง่ายแล้วคิดอะไรไม่ออกก็กะเพรา
กะเพราเวลาสั่งอาหาร
ใช่
แล้วคุณแม่ครับส้มตำ
เวลาอยู่บ้านก็
ส้มตำ
งานอดิเรกของอีกฝ่าย
โอ้โห
หนึ่งสองสาม
สองสาม ก็ที่อยู่อะนะเขาก็ชอบนี่แหละเขาก็ดูโทรศัพท์เล่นเกมเงี้ย
อ๋อ ตอนอยู่ไงสมัยแบบติดเกมแบบ
ตอน สมัยที่เจอติดเกม ก็มีส่วนถูกอยู่
สเปคลูกสะใภ้คุณแม่อยากได้สะใภ้แบบไหนแล้วพี่วอยอยากได้สะใภ้แบบไหนไปหาคุณแม่เนี่ยไปฝากคุณแม่
มันไม่ตายตัวว่ะเอาแค่นี้ก็พอผม
เป็นไงบ้าง นะครับหนึ่งสองสามเปิดครับ
ของแม่ก็อ่ะน่ารักเรียบร้อยทำงานเก่ง
ดูแลผู้ใหญ่เก่ง
แล้วก็ดูแลผู้ใหญ่ดี
แล้วพี่วอแบบไม่มีแบบสูงยาวเข่าดีผมยาว
ไม่มีมันไม่มีตายตัวครับแค่ถ้าเกิดชอบก็ชอบแล้ว ผมไม่ได้คาดหวังว่าให้เขาต้องมาทำอะไรให้ผมอ่ะใช่ประมาณนั้นก็เลยขอแค่เป็นคนที่
จิตใจดี
มองโลก มองโลกในแง่แบบ ความงามของโลกอะไรเงี้ยไม่แบบมองแง่ลบเกินไปแล้วก็มีเมตตาต่อคนอื่นก็พอแล้วครับ
ข้อสุดท้ายค่ะเรื่องที่คุณแม่บ่นเราที่สุดไอ้บ่อยที่สุดเลย
โอ้อันนี้ไม่ต้องคิดเลยครับ
เปิดพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามเปิดครับ
ครับ
ภาพ
ก็เกี่ยวกับสุขภาพแหละก็คือจะโทรมา
ค่ะยังไง
ครับ
บอกเขาประจำก็คือดูแลตัวเองทุกครั้ง
ใช่ทุกครั้ง คือผมแค่บอกว่า ผมไม่สบายนั่นแหละ ไปโรงพยาบาลหรือยัง <laughs> กินยาหรือยังเป็นอะไรหรือเปล่าแต่โทรมาแบบ
คือนอนไม่หลับไม่ได้เลยแม่นอน <laughs> ถ้าว่าไม่สบายนิดนึงอย่างเงี้ย เขาก็จะปิดเครื่องเลยเขาขี้เกียจรับเลย
<laughs> ไม่แบบบางครั้งก็แบบ ไม่ได้เป็นอะไรมากครับแต่ว่า แม่แม่แบบเป็นคนกังวลเรื่องสุขภาพมาก
แต่เขาเป็นคนไม่ค่อยเราก็คิดว่าเขาไม่ดูแลตัวเองดีอย่างเงี้ยก็เลยเป็นห่วงเงี้ยเกิดเป็นหนักๆแล้วไม่บอกนี่มาก
แบบบางทีแค่ท้องเสียอะไรเงี้ยไปหาหมอหรือเปล่า เดี๋ยวเป็นมะเร็งนะ <laughs> อะไรเงี้ยไปตรวจดู
<laughs> พอเดี๋ยวนี้เจอโรคมันเยอะไงแค่วันที่เขาไม่สบายช่วงที่ก่อนหน้าเนี่ย โอ๊ยไม่ไหวเลยคือนอนไม่หลับเลย
โทร
คือแบบสบายๆอ่ะเราก็กังวลว่าแมสไหมต้องโทรไปประจำเลยแล้วเขาก็จะค่อนข้างรำคาญแล้วก็บางทีดูเวลานะจะโทรไปดีไม่ดีเนี่ยกลัวเขาว่าเราว่าเป็นห่วงเกินเนี่ยกลางคืนบางที5 ทุ่มเอ้าตรงเวลาที่เขาจะรับเราโทรศัพท์เราไหมอย่างเงี้ยเป็นห่วงบางทีเกิดแมสไม่ใส่เพราะเขาเป็นคนแบบ สบาย อะไรเงี้ยสบายๆกับตัวเองอ่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณแม่ได้ข่าวว่าบินมาจากขอนแก่นเลยเพื่อมาถ่ายแฟชั่นวันนี้ตื่นเต้นไหม
ค่ะ ใช่ ตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> ตอนแรกว่าจะโอ้ยจะได้ไหมล่ะกลัวลูกอาย
ค่ะ
ก็เลย เมื่อเช้านี้ยังตัดสินใจบอกว่าหรือเราจะยกเลิกดี
เนี่ย
ตอนใจตอนเช้า
<laughs> มาขนาดนี้ละ
ใช่ตอน ตั้งเมื่อวานแล้วคิดไปคิดมาเฮ้ยมองกระจกเดี๋ยวลูกอายใช่ไหม <laughs> นั่นแหละ
มาร์กหน้าด้วย
มาร์กหน้าเลยนะจากไม่เคยจากเป็นคนขี้เกียจทำดูแลไง
มาร์กหน้าเมื่อคืนผมกลับมาจากทำงาน เปิดประตูมามาร์กหน้า
มาร์กหน้า
เป็นไงทึ่งกับตัวคุณแม่ไหมที่แบบโพสต์เก่งขนาดนี้
ครับโพสเก่งโพสเก่งอยู่แล้วตอนไปถ่ายรูปเนี่ยก็
อ่า
เดี๋ยวมาถ่ายให้หน่อย
ถ่ายให้หน่อยชอบแต่ก่อนนะจาก
จัดท่าเอง
ตอนเด็กๆลูกชายดื้อไหมคะ
ดื้อมาก
ว่าตอนนี้เขาแบบดูเป็นคนทะเลนแบบโซน
ใช่เขานี่แหละนิสัยเขาอย่างนี้แหละที่เล่นอะไรแล้วก็สบายๆไม่สนใจใคร
ไม่สนใจใคร
ถ้าเดินไปด้วยกันนี่ก็คือเขาจะดูอะไรเขาก็แวะดูของเขาเลยตอนเด็กๆอ่ะ
มี
มีใช่ไหมตี
ไอโอปอ
อ๋อ
หัวแตก
ตีกับ ตี
เพื่อนคนเนี้ยจริงๆก็สนิทกัน อยู่ครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบเล่นแรงครับแบบเล่นอะไรเพราะเขาตัวใหญ่ไงเล่นกับเพื่อนเล่นยังไงเงี้ย แล้วผมก็แบบรำคาญผมก็เลยผลักไปแล้วมันก็ดินสอมาจิ้มตรงนี้ผมก็เลยจับไว้
อ่า
บรรทัดฟาดฟาด
ทำไมเราไม่
หัวแตก ตอนแรกแบบเลือดไหลมา ตอนแรกไม่ได้ร้องไห้แล้วก็เห็นเลือดแล้วก็ร้องไห้ <laughs> ร้องแล้วก็วิ่งออกไปนอกห้องไปห้องพยาบาลจริงๆแผลแค่นี้ เอาละมันจะตายเปล่าวะ
อาเขาให้ครูมาสอนพิเศษ ทุกวัน จนครูเขาเงินคืนเขาบอกว่า
ไม่ไหว
เขาไม่ไหวเขาไม่อยากสอนเขาเสียดายเขาไม่กล้าเอาตังค์ก็คือเด็กคนนี้เขาไม่เรียนเลยไงครูไม่รับเงินค่าเรียนอ่ะค่าสอนอ่ะ ใช่ตอนแรกก็ได้ยินก็คิดว่าไปอ่ะคงจะ เล่นๆอ่ะเนาะไปไม่ถึงระดับนี้ไงแต่มาเห็นโอ้โห คือดีใจแล้วก็แบบทึ่งเลยว่าโอ๊ยแฟนคลับทำไมเยอะ ดีใจแล้วก็ไม่เคยรู้เกี่ยวกับวงการไง ก็เลยเวลาแฟนคลับเขารักนี่เขาดีจริงๆเลย ก็เลยสอนเขานั่นแหละบอกว่ากับแฟนคลับอะไรก็ต้อง ตอบอะไรอะไรปฏิบัติดีอะเนาะ
ครับก็ ขอบคุณแม่นะครับที่ เลี้ยงดูมาอย่างดีเลยแล้วก็ ไม่เคยบอกว่าผมต้อง เป็นอะไรต้องทำอะไรในอนาคตคือเขาไม่ได้คาดหวังเลยว่าลูกจะต้องเป็นคนที่ ร่ำรวยหรือว่าเป็น คนที่เก่งที่อะไรอย่างเงี้ยเขาขอ เลี้ยงผมออกมาให้เป็นคนดีก็พอแล้วก็ คือ ไม่ได้คาดหวังอะไรตั้งแต่แรกทั้งที่ ผู้ใหญ่บางคนที่เข้ามาบอกแม่ครับบอกว่าเฮ้ยทำไมลูก ไม่ตั้งใจเรียนทำไมลูกดื้อแบบนี้แล้วโตมาจะเป็นไงเขาไม่เคยบอกให้ผมว่า ทำไมไม่เป็นแบบคนนี้บ้างทำไมไม่เก่งแบบคนนี้อะไรเงี้ยเขาไม่เคยบอกเลยเขาบอกแค่ให้ผมเป็นคนดีก็พอให้ผมอยู่กับในสังคมแล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นก็พอ นอกนั้นลูกจะเป็นยังไงลูก เป็นได้หมดเลย ครับขอบคุณมากแล้วก็ขอโทษที่บางครั้งที่ หงุดหงิดว่าที่บอกว่า ทำไมไม่กินข้าวไม่ตรงเวลาทำไม ไม่กินยาเวลาป่วยทำไมไม่อย่างเงี้ยโทรมาบางทีเราก็ คิดถึงแต่ตัวเองมากเกินไป ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นห่วง บางครั้งที่บ่นแล้วผมอารมณ์เสีย ก็ขอโทษด้วย ที่เป็นอย่างนั้นแล้วก็ เรื่องบางเรื่องที่ผม ละเลยครอบครัวไปคิดถึงแต่ตัวเองที่แบบต้องค้นหาความฝันตัวเองจนลืมทั้งบ้านไปไม่รู้ว่าที่บ้านจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ขอโทษด้วยครับ ใช่ขอโทษนะ
ครับผม